คุณเป็นคนผิวแห้งอยู่หรือเปล่า วันนี้ลูกปัดจะมีทริคการสังเกตมาฝากกันค่ะ ฝากกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดทริคการดูแลผิวกันนะคะสำหรับคนที่น่าจะมีปัญหาผิวแห้ง ก็คือมักจะมีอาการแบบนี้ค่ะ 1. คุณอาจจะมองเห็นว่าผิวคุณรู้สึกหยาบกร้านในช่วงนี้ มองเห็นร่องของผิวอย่างชัดเจน แล้วก็เมื่อมองลงไปผิวมันอาจจะที่แขนขามันอาจจะแตกลาย หรือคุณจะรู้สึกว่าผิวมันแสบแดง แล้วก็รู้สึกคันๆที่ผิวจังเลย นั่นแหละค่ะ คุณเริ่มมีอาการผิวแห้งแล้ว แต่ง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือ คุณใช้เล็บของคุณลองขีดบริเวณผิวที่แขนดูนะคะ ถ้าขีดลงมาแล้วมันมีขุยขาวๆขึ้นนั่นแหละค่ะ ผิวคุณขาดความชุ่มชื้นหรือว่าผิวแห้งนั่นเอง ลูกปัดแนะนำนะคะ หากคุณมีความแห้งที่หน้า แนะนำเจ้าตัว argan oil ตัวนี้ค่ะ เพราะตัวนี้จะช่วยคงความชุ่มชื้นที่หน้าของคุณได้อย่างดีเลย หากคุณเป็นคนที่มีผิวแห้งที่ผิวกาย ลูกปัดแนะนำเจ้าตัว body oil ตัวนี้ เพราะจะใช้ทาแล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้อย่างดีเลยนะสองตัวนี้นะคะ ถ้าคุณมีผิวแห้ง อย่าลืมหามอยเจอไรเซอร์หรือว่าตัวเติมความชุ่มชื้นดีๆมาเติมน้ำให้ผิวกันนะคะ